สวัสดีครับ พบกับ OFFSIDE ล้ำหน้า สถานที่ที่จะทำให้คุณได้รู้เรื่องราวฟุตบอลแบบล้ำหน้า จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ในวันนี้ครับ ผมจะขอนำสถิติในด้านต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในส่วนของสถิติทีมและนักเตะว่าทีมใดและนักเตะคนใดที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในลีกและในด้านใดบ้าง รวมไปถึงทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ รบกวนกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเริ่มที่สถิติทีมนะครับ ทีมที่ทำประตูเฉลี่ยต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 2.0 ประตูต่อเกม ทีมที่เสียประตูเฉลี่ยต่อเกมน้อยที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 0.5 ประตูต่อเกม ทีมที่มีค่าเฉลี่ยการครองบอลต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 64.8% ต่อเกม ทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 26 เกม ทีมที่มีค่าในการมีจำนวนประตูที่คาดหวังสูงที่สุด หรือว่า XG ได้แก่บาร์เซโลนาโดยมีค่า XG ทั้งหมดที่ 76.9 ประตู ข้อต่อไปครับ ทีมที่สร้างโอกาสสำคัญในการทำประตูได้มากที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 106 ครั้ง ทีมที่พลาดโอกาสสำคัญในการทำประตูมากที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 79 ครั้ง ข้อต่อไปครับ ทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 555.5 ครั้งต่อเกม ทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลยาวสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่บาร์เซโลนาสถิติอยู่ที่ 32.9 ครั้งต่อเกม ทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการครอสบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่บาเลนเซีย สถิติอยู่ที่ 5.8 ครั้งต่อเกม ทีมที่แย่งบอลในแดนฝั่งตรงข้ามสำเร็จต่อเกมสูงที่สุดมี 2 ทีมครับ ได้แก่แอตเลติกบิลเบาและราโยบาเยกาโนสถิติอยู่ที่ 6.2 ครั้งต่อเกม ทีมที่ได้จุดโทษมากที่สุด ได้แก่เรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 12 ครั้ง ทีมที่เสียจุดโทษมากที่สุดมีทั้งสิ้น 3 ทีมครับ ได้แก่กาดิส เอลเช่ และเรอัลบายาโดลิดสถิติอยู่ที่ 10 ครั้ง ทีมที่มีค่าโอกาสในการเสียประตูสูงที่สุด หรือว่า XG Concede ได้แก่เอลเช่ โดยมีค่า XG Concede ทั้งหมดที่ 12.1 ประตู ทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการฟาวล์ต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เรอัลโซเซียดัดสถิติอยู่ที่ 16.3 ครั้งต่อเกม ทีมที่ได้รับใบเหลืองมากที่สุด ได้แก่เรอัลมายอร์กาสถิติอยู่ที่ 121 ใบ และสุดท้ายครับ ทีมที่ได้รับใบแดงมากที่สุด ได้แก่เรอัลเบติส สถิติอยู่ที่ 15 ใบ ต่อไปครับจะเป็นสถิติผู้เล่น ผู้ที่ทำประตูได้มากที่สุด ได้แก่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาทำไปทั้งหมด 23 ประตูครับ ผู้ที่ผ่านบอลให้กับเพื่อนทำประตูได้มากที่สุด ได้แก่อองตวน กริสมัน จากแอตเลติโกมาดริดทำไปทั้งหมด 16 แอสซิสต์ผู้ที่สร้างโอกาสสำคัญในการทำประตูมากที่สุด ได้แก่อองตวน กริสมัน จากแอตเลติโกมาดริดสถิติอยู่ที่ 24 ครั้ง ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่โทนี่ โครสจากเรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 91.8 ครั้งต่อเกม ข้อต่อไปครับ ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลยาวสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่โทนี่ โครสจากเรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 8.5 ครั้งต่อเกม ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 3.6 ครั้งต่อเกม ต่อไปครับ ผู้ที่สามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมได้มากที่สุด ได้แก่กอนซาโล พลาตาจากเรอัลบายาโดลิดสถิติอยู่ที่ 3 ครั้ง ต่อไปครับ ผู้ที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษมากที่สุด ได้แก่เอนโซ โรโกจากเอลเช่ โดยทำเสียไปทั้งหมด 4 จุดโทษ ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการเข้าแย่งบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่วินิซิอุส เดอซูซา คอสตาจากเอสปันยอน สถิติอยู่ที่ 2.5 ครั้งต่อเกม ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการสกัดบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เจฟฟรีย์ กอนด็อกเบีย จากแอตเลติโกมาดริดสถิติอยู่ที่ 2.3 ครั้งต่อเกม ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการเคลียร์บอลต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เอ็ดการ์ กอนซาเลส จากเรอัลเบติส สถิติอยู่ที่ 6.1 ครั้งต่อเกม ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการเข้าบล็อกบอลสำเร็จต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่เอแดร์ มิลิเตา จากเรอัลมาดริดสถิติอยู่ที่ 1.3 ครั้งต่อเกม ต่อไปครับ ผู้ที่มีสถิติเอาชนะในการดวลกลางอากาศได้มากที่สุด ได้แก่เวดัต มูริกี้ จากเรอัลมายอร์กา สถิติอยู่ที่ 198 ครั้ง ข้อต่อไปครับ ผู้รักษาประตูที่สามารถเก็บคลีนชีทได้มากที่สุด ได้แก่มาร์ค อังเดร แทร์สเตเกน จากบาร์เซโลนา โดยเก็บไปทั้งหมด 26 เกม ผู้รักษาประตูที่มีค่าเฉลี่ยในการป้องกันประตูสูงที่สุด ได้แก่มาร์ค อังเดร แทร์สเตเกน จากบาร์เซโลนา สถิติอยู่ที่ 42.4% ผู้ที่มีค่าเฉลี่ยในการฟาวล์ต่อเกมสูงที่สุด ได้แก่คริสเตียน สตูอานีจากคิโรนาสถิติอยู่ที่ 3.3 ครั้งต่อเกม ข้อต่อไปครับ ผู้ที่ได้รับใบเหลืองไปมากที่สุดมี 2 คนครับ ได้แก่เฟเดริโก ซาน อิเมเตริโอ จากกาดิส และออสการ์ กิล จากเอสปันยอน สถิติอยู่ที่ 14 ใบ และสุดท้ายครับ ผู้ที่ได้รับใบแดงมากที่สุดมีทั้งสิ้น 6 คน ได้แก่มาโกส อาคุนยา และปาปเก จากเซบียา เกมัน เปเซล่า และลุยส์ เฟลิเป้ จากเรอัลเบติส อิซัก คาเคเลน จากกาดิส และฟอเรียน เลอเชน จากราโย บาเยกาโน สถิติครับอยู่ที่ 3 ใบ ต่อไปครับจะเป็นทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนะครับ โดยเราจะใช้เกณฑ์จากเรตติ้งเฉลี่ยที่ได้รับผลงานที่ทำไว้ และจำนวนเกมที่ลงสนามมาใช้ในการจัดทีม ระบบการเล่นครับจะเป็น 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นมาร์ค อังเดร แทสเตเกน จากบาร์เซโลนากองหลังครับ เริ่มที่แบ็กซ้ายจะเป็นโฮเซ่ กายาจากบาเลนเซีย คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นเอแดร์ มิลิเตาจากเรอัลมาดริดจับคู่กับโฮเซ่ มาเรีย ฮิเมเนส จากแอตเลติโกมาดริดสำหรับแบ็กขวาครับจะเป็นชูส คุนเดจากบาร์เซโลนามาต่อที่แดนกลางนะครับมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นมิเกล เมริโนจากเรอัลโซเซียดัดจับคู่กับเซอร์กี้ ดาแดจากเอสปันยอนปีกซ้ายครับจะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดสำหรับปีกขวาครับจะเป็นอองตวน กริสมันจากแอตเลติโกมาดริดสำหรับกองหน้านะครับจะเป็นคาริม เบนเซม่าจากเรอัลมาดริดจับคู่กับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาและทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับก็คือสถิติของผลงานด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในฟุตบอลลาลีกาสเปนประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมาทั้งในส่วนของสถิติทีมและสถิติผู้เล่นรวมไปถึงทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ fotmob.com และเว็บไซต์ whoscore.com ไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยครับขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตามช่อง OFFSIDE ล้ำหน้าของเราด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเราพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ